ผมเนี่ยคือยามบ้างครับ Blox Fruits จะไปเล่นก็แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์อ่ะวันไหนมีอารมณ์เล่นก็ไปเล่น ไม่มีอารมณ์เล่นก็คือขี้เกียจเลย
โอเคชื่อตัวละครเดิม อ้าวทำไมไม่มีศูนย์ศูนย์สอง อ้าว
ไม่ตัดรู้นะ มันใส่ได้แค่หกมันใส่ได้แค่เจ็ดตัวพี่
โอ้โห
ชื่อผมยังใส่ไม่ครบเลย ผมใส่กิตติภพชื่อหายไปหายไปครึ่ง หายไปหลายตัวเลยอะ ขาด เอช โอที
อ่ะงั้นสั้นๆเลย
อ่ะ ชื่อผมมีสิบตัว หายไปหายไปหกตัว หายไปสี่ตัว
อ่ะสั้นๆเลย อาร์ ยู ศูนย์ศูนย์สอง <laughs> สั้นๆเลย อาร์ ยู ศูนย์ศูนย์สอง ไปครับ โอ้โหแล้ววันนี้ร้านข้าวพี่ปิดหมดเลยพี่ไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย โอเค พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะ โคตรเซ็งไงตอนนี้
บอสโลกท้าทาย แต่กูไปท้าทายก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่า
ไปจุดด็อกเตอร์ออคิสแล้วไปจุดเริ่มต้น มันน่าจะมีเสียงภาคหน่อยเนาะ
เดี๋ยวที่
ถ้าแบบมี แบบมีเสียงภาคไทยอะไรเงี้ยโอ้โหแบบ น่าจะเฟี้ยวอะ มาเลยครับฮิโตะคังเงะ เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ว่าพี่ต้องอันนี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่ขอไปเบาเสียงเกมสักหน่อยดีกว่า
เราก็ได้แล้วแต่
โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันโอเคประมาณนี้ ปุ๊บลุยดันเจียนเลย คนดูสองคน
ที่ไลฟ์เหรอทำไมผมไม่เห็น
<laughs> พระเจ้าช่วยกล้วยทอดคนดูสองคนเหลือคนเดียวละโอ้โห
แล้วว่างผมมีตังค์เมื่อไหร่ผมจะไปซื้อสคัมมาเล่น
กดตี เออพี่ก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันสักคำอะ เพื่อนพี่มันเล่นอยู่นะ อือหืออือหือ อะไรเนี่ย แปะ ครับแล้วก็ต่อภาพปกมันสวยดีนะพี่ชอบว่ะ โอ้มีซื้อคุณเนี่ย
เติมครั้งแรก
เราจะรออะไรอยู่ล่ะ
เติมครั้งแรกไม่กำหนดครับจะเติมหกสิบบาทก็ได้ไม่มีใครว่า
ตอนนี้มันยังสอนพี่เล่นอยู่เลยพี่ยังเติมไม่ได้อะ
ก็สอนจังหวะมันจะให้เติมมาพี่
มันมีสอนให้เติมด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเก้เฟี้ยวจังวะมีสอนให้เติมด้วย
ใช่ละ อ่าอะไรนะชื่อพี่ชื่ออะไรนะ
เอ่อ อาร์ ยู ศูนย์ศูนย์สอง ชื่อพี่มันเหมือนมันมีคนใช้แล้วอะ ได้ยังไงอะ ได้ไงอะทำไมมีคนใช้อะ เพราะอะไรอะ
อาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
R ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวเดียวใช่ไหม
R แล้วก็ U แล้วก็ศูนย์ศูนย์สอง
เกลียดมากเลยเวลาพิมพ์ชื่อแล้วมัน เอาให้ตายเถอะ แต่พี่เป็นเล่นใหม่
เมื่อไหรเราจะเล่นคูณสองได้สักที
มันก็เลยไม่ให้มันเลยไม่ให้เพิ่มเพื่อน
อะไรนะ
น่าพอพี่เป็นผู้เล่นใหม่มันเลยยังไม่ให้เพิ่มเพื่อน
เอองี้ก็ได้เหรออู
ไม่หรอกพี่ยังไม่มีโปรแกรมน่าจะยังไม่มีปุ่มรับเพื่อน
้ อ่า พี่เพิ่งเริ่มเล่นนะเนาะเอาอะไรมาก
พี่จะรู้ว่าลิซาดอนมีประโยชน์มาก
เนี่ย R ตัวใหญ่แล้วก็ U ตัวเล็กแล้วก็ศูนย์ศูนย์สอง
ถ้าพี่เล่นไปเรื่อยๆมันก็มีประโยชน์ถ้าถ้าใครเน้นอัพอะ
ใช่เหรอ
ผมมาเน้นอัพก็เลยลิซาดอนผมเลยมีประโยชน์ จริงรหัสเก่าอ่ะเกือบจะอัพเมกาได้อยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ อ้าวทำไมไม่อัพอ่ะ
ติดรหัสคืออันนั้นมันเป็นรหัสอันนี้ไงพี่ผมเป็นการตอนนั้นผมไม่มีเฟซผมก็เลยเชื่อมแบบอะไร คนนี่แล้วซึ่งมันอยู่ในมันอยู่ในแท็บเล็ตแท็บเล็ตผมพัง
อ้าวซวย
ก็ก็นั่นแหละเพราะถ้ามันเป็นการเชื่อมเฟซอ่ะผมเล่นได้ผมสามารถเล่นต่อได้แต่ผมลืมไปว่าผมไม่ได้เชื่อมเฟซไว้ตอนนั้น
ซวย
มันก็เลยรหัสเลยก็ไปทั้งอย่างนั้นอ่ะบินก็บิน
ชิด แล้วตอน login เองไม่ได้แบบจำรหัสตอนล็อกเลยเหรอ
ไม่ตอนล็อกผมต่อให้ผมจำอ่ะสุดท้ายมันไม่มีประโยชน์ตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนวะ
ตรงที่ผมไม่ได้ login เฟซไงก็ตอนนั้นผมไม่มีเฟซผมก็เลย login โดยการอะไรวะ ช่วงนั้นก็พอตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเฟซคืออะไรผมก็เลยไม่ได้ login ไว้ ก็คือเล่นเล่นแบบมันเป็นผู้เยี่ยมเยือนอะแค่นั้นอะ
จบ จบข่าว
แต่ iPad มันก็ดีไอ้แท็บเล็ตมันก็ดีนะตรงที่มันขนาดผมลบเกมไปแล้วผมโหลดกลับมามันก็ยังเล่นให้ยังให้เล่นเหมือนเดิมได้อยู่
อ้าว งั้นก็ดีดิ
ใช่แต่ติดปัญหาคือ ไอ้แท็บเล็ตมันดันเสือกดันเสือกปิดระบบ เป็น
เปลี่ยนระบบไงวะ
มันแบบอะไรนะไม่สามารถเปิดเครื่องได้พี่โหลดผมโหลดอะไรไม่ได้เลย
อ้าว What the fuck
อย่างเงี้ยผมพยายามผมพยายามที่จะโหลดเกมเนี้ยผมยังโหลดไม่ได้เลย ผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ
โอ้โหสวยเช็ดเลยล่ะอย่างนั้นนะ โอ้โหเมื่อไหร่มันจะเลิกสอนเราเล่นสักทีวะพี่จะเติมแล้วเนี่ย
ช่วงนึงแหละมันก็สอนมันก็สอนแค่แบบอะไรวะไม่จำเป็นแต่พอมันหยุดสอนเนี่ยมันก็บอก มันจะหยุดสอนอยู่สักระยะผมจำไม่ได้มันหยุดตอนเวลประมาณไหน ตอนนี้ผมสามสิบผมอัพผมเล่นวันเดียวก็ได้ยี่สิบกว่าๆแล้วแต่ผม ไม่ได้เข้ามา login ไงบางครั้ง
อ๋อ โอ้มันมีอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้แจกโอ้แจกเพียบเลยโอ้ โอ้อะไรนี่สุ่มเจ็ดครั้งโอ้อะไร
วันหนึ่งมันจะแจกเพชรห้าสิบเม็ด
โอ้ซื้อ ทำอะไรได้ไม่รู้แต่ซื้อไว้ก่อน มันขึ้นศูนย์เพชรกูซื้อไว้ก่อนเอ้ยนี่ไง มันมันเลิกสอนแล้ว โอเคเลิกสอนแล้วเติมครั้งแรก อ๋อแจกซุยคุณอ๋อ เติมครั้งแรกโอเค นี่เลยยี่สิบหกบาท
ตอนเนี้ยค่าเลเวลลิซาดอนผมมันเกิน limit แล้วผมขาด ผมขาดอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม
ขาดอะไรอ่ะ
ค่าความสัมพันธ์แล้วก็ค่าอะไรวะ แล้วก็ไอ เมกาอย่างเดียวแค่นั้น
เรียบร้อยซื้อซื้อแล้วปึ๊บรับไปเลยครับซุยคุณ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้คืออะไร อะไรถุงรางวัลอะไรไม่รู้ ฟักไข่อะไร มีฟักไข่ด้วยเหรอ อ๋อสุ่มกาชาอ๋อ โอ้ฟักไข่นี่คือสุ่มกาชาดีๆนี่
ถ้าดวงดีหน่อยก็อาจจะได้อาจจะได้โปเกมอนในตู้
โอ้โหคิดว่าพี่จะได้รับอะไรง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ
มี มีสองตู้พี่ <laughs> ตู้เพชรกับตู้อันนี้
ก็นั่นแหละคิดว่าพี่จะดวงดีขนาดนั้นเชียว
อ้าวผมเคยดวงดีนะ แต่ตอนนั้นเปิดทีละหนึ่งไงเพชรมันไม่ไม่ใช่เพชรมันหาง่ายไง
ได้ skill ฟีดซึ่งมาแล้ว ต่อไป stat อัพ การฝึกอัพเกรดยังไงอัพอัพอัพเวลยังไง
ครับเหรอพี่
อัพ อัพอัพอัพเวลยังไงไม่รู้
พี่ไม่ได้ดูตอนมันสอนเหรอ
โอ้โหซุยคุณตัวเดียวสุดยอดเลย
แค่กดไปที่ค่าเขา มันก็จะอัพได้อยู่สาม มันก็อยู่ตรงข้างตรงใต้ตัวมันอะ
อ๋ออัพเวลเออ ปึ๊บอัพไปเลยเจ็ดเวลเออซุยคุณเวลแปด ไปอีกเอาเวลสูงสุดแล้ว
ก็มันก็สุดที่ตัวละครเราตัวละครเราสุดแค่ไหนก็สุดแค่นั้นอะ
ว้า
ยากหน่อยเรื่องการอะไรอัพเกิน
โอ้
ผมพยายาม
ยากจัง
เกมเนี้ยครับมันอัพเกินได้ผมก็ดิจิตอลผมคงไม่สี่สิบกว่าๆแล้วล่ะ สี่สิบห้าสิบแล้วนู่นนะผมคงตีด่านแบบเคลียร์เป็น เคลียร์ทุกด่านครบอ่ะ จริงเพราะอ้าวจริงๆอะถ้ารหัสเก่าผมยังอยู่ผมเคลียร์จนจบจนไอ้ด่านไอ้ด่านที่มันให้เราเล่นอะทั้งผมเคลียร์ทั้งหมดหมดเลยอะ
ด้านไหนวะ
ก็ไอ้ด่าน ใหญ่อะไรพวกเนี้ย ทั้งหมดอะ
อ๋อ
เคลียร์จนไปถึงไอ้โปเกมอนในตำนานอะเอาง่ายๆผมถึงตรงนั้นได้
มา โอ้ มาใส่สูงสุดได้แค่สามตัวเหรอวะ
หึ
ใส่สูงสุดได้กี่ตัว
สาม
สามตัวเหรอ
ใส่ได้สามตัวต่อทีม
อ๋อ
เดี๋ยวเว้นมันจะมีแข่งขันตอนเวลประมาณไหนเนี่ยแหละที่อะไรวะ มันจะแข่งออกเป็นเป็นสี่แมตช์มันจะแข่งออกไปตามแมตช์อะ ว่า
มีเช็คอินด้วย
มันจะมีอยู่ประมาณสามทีมเงี้ย ผมเลยว่าไอเกมเนี้ยอย่าเน้นไปตัวใดตัวหนึ่งต้องเน้นอัพหลายๆตัวพร้อมกัน เพราะว่าแค่
อ๋อ
เพราะไอ้การแข่งนั้นอ่ะเราเราเราต้องมาอะไรแบ่งจัดการนู่นนี่นั่นอีก
อะไรเนี่ยบังคับกูเติมเงินด้วยนะเอา ปุ๊บ แล้วไงต่อให้เราไปทำอะไรต่อ จะลองโหลดแผนที่ไม่ใช่ Data โหลด ทีแรกพี่นึกว่า Pokesaga เนี่ยมันแบบหายไปแล้วนะ
ยังมันก็ยังอยู่พี่
มันจะ มันยังมีคนเล่นอยู่เลยนะ
มี ก็ยังมีเรื่อยๆอะพี่ หลายเกมที่คิดว่ามันปิดไปแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ปิดหรอกมันจะมีไอ้ ไอ้เนี่ยโปเกมอนอันหนึ่งอะอันนั้นคือปิดไปแล้วจริงๆผมไม่รู้ปิดหรืออะไรนะหายไปเลย ไอ้โปเกมอนที่อะไรวะมันมันทำเป็นตัวตัวละครมนุษย์อะ
อ่าใช่ใช่อันนั้น
อันนั้นอะอันนั้นปิด
พี่ก็จำได้ที่มันแบบตัวแบบสามดีเลยใช่ไหม
เออสวยอันนั้นผมชอบผมเมื่อก่อนผมเล่นบ่อยมาก
ใช่ ใช่พี่เคยเล่นพี่มีเอนเต้ด้วย
ผมมี
แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว
ผมอะตอนนั้นผมอัพลิซาดอนจนจะ Mega แล้วอะ อีกนิดเดียวเอง ผมจะ Mega แล้วอะแต่สุดท้ายมันปิดก่อน ตอนตอนนั้นผมก็ว่าแหละทำไมตอนนั้นผมพยายามเข้าไปเล่นมันถึงเล่นไม่ได้ เกมมันเอาออกไปเพเอา Play Store ออกไปแล้ว ออกจาก Play Store ไปแล้วผมก็เลยอ๋อก็ว่าแหละทำไมมันถึงเล่นไม่ได้
แล้วทำไมมันถึงเอาออกไปอย่างนั้นวะ
ไม่เข้าใจอันนี้ผมไม่เข้าใจ
พี่ว่ามันก็ได้รับความนิยมอยู่นะ
มันนิยมอ่ะเขาผมผมก็ไม่เข้าใจเขานะ มันก็นิยมตัวละครมันก็สวยการเล่นก็แค่แบบเราอะไรวะเราก็ต้องเอาตัวละครวางวางวาง วางจัดทีมเนี่ยแล้วพอมันเดินไปตีกันเนี้ยเออมันก็หนุกดี
อืม
ก็คือเหมือนเป็นเกมอย่างนั้นแหละแต่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเอาออก
พี่ว่าอาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์อะไรพวกเนี้ย
ไม่น่ามันก็อ่าลิสต์โปเกมอนนะอ่าอาจจะใช่แต่หนึ่งเลยนะ แต่นี่คือมันมันเปิดมานานนะตอนนั้นผมจำได้ว่าเปิดประมาณสองสามปีอ่ะอยู่ดีก็ปิด มันไม่เหมือนเกมที่มันก๊อปไอ้ Rainbow Six อ่ะ อันนั้นอ่ะอันนั้นอันนั้นเปิดไม่กี่อันนี้ไงก็โดนฟ้องเลย
อ๋อ
โดนฟ้องเขาก็เลยต้องปิดเกมอันนั้นอ่ะ
หรือเกมอันนั้นมันแบบเอออะไรวะ
มันก๊อปมาเลย
เปิด
มันก๊อปมาเลย
ไม่ใช่ไอหมายถึงโปเกมอนอะแบบเปิดมานานกูได้ตังค์เยอะแล้วกูปิดแม่งเลยอะไรเงี้ยป่าวะ
ตอนนั้นก็ส้นตีนมากเลย แต่ไม่น่าใช่หรอกเพราะอันนี้มันคนมันก็ต้องนิยมอ่ะเพราะผมเห็นหลายเกมอ่ะที่มันมีความนิยมสูงอ่ะเปิดมาหลายปีก็ยังไม่เห็นปิด เออบางเกมแม่งรายได้สูงกว่าเกมนั้นอีกมันยังมันยังไม่ปิดเลยนะ
พี่ก็ไม่รู้สิ หรือผู้พัฒนาเขาไม่อยากแบบไม่อยากแล้ว ก็เลยแบบปิดแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็โคตรอินดี้เลยนะ
<laughs> อินดี้เกิน
อันนั้นคือแบบเราว่ากูกูเกลียดเกลียดทำแล้ว กูก็ปิดเลยอ่ะง่าย
เกินอย่างนั้นนะ <laughs> ถ้ามีจริงๆเนี่ยโอ้โหกูอยากเจอผู้พัฒนาจะตบให้คว่ำเลย
ๆโอ้ผมวิ่งไปโทประท้วงอยู่หน้าสักพักหนึ่งอ่ะแล้วก็บอกสักพักแม่งมีคนเล็งปืนรอเลยแบบมึงปิดเกมกูใช่ไหมกูกูยิงแม่งเลย ไม่หายเขาเรียกว่าอะไรวะกูเสียตังค์ให้มึงตั้งเยอะสุดท้ายมาปิดเกมอัดพวกเกม
<laughs> เอ้ยแต่เกมนั้นพี่เติมแค่นิดเดียว พี่เติมไปแค่แพ็กเติมครั้งแรกอะ
ผมไม่ได้เติมเลย
ส่วนมากพี่จะเติมแพ็กนั่นแหละพี่จะเติมแพ็กพวกแพ็กเติมครั้งแรกอะพี่เติมอยู่แค่นั้นแหละ
ผมไม่ได้เติมเลย ตอนเกมนั้นผมยังผมไม่รู้วิธีเติมเกมไงผมเลยไม่เติมช่วงนั้น แต่พอรู้แล้วผมก็เติมเลย
อ๋อ
แต่มันก็มีน้อยแหละที่ผมจะเล่นแบบเล็งเกมไหนที่ผมเออผมเล่นบ่อยๆแล้วผมเล่นรู้สึกว่าเออเพื่อให้มันเร็วขึ้นมันช่วยได้ก็ก็จะเติมแต่ถ้ามันไม่ค่อยช่วยผมก็ไม่เติม
โอ้ได้ฟูจิดาเนะด้วย
เอาง่ายๆมันมันแทบจะให้ สามเกือบจะครบสามโปเกมอนหลักของของ ของภาคแรกมาเลยเกือบครบ
ใช่ เหลือตัวเดียวเนี่ยเหลือเซนิกามิ ทำไมคนดูไม่มีเลย ทำไมคนดูไม่มีเลย เพราะอะไร
เพราะว่าเขาคงอยากดูแต่ไอ้นี่มั้ง
จะดูกันแต่ Roblox ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่เลยว่าผมอยากเล่นเกมอื่นนะครับ
นะครับผมฟังเสียงผมในไลฟ์เสียงเหมือนคนเมาเลย
<laughs> ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ลองเออพี่ลองไปดูย้อนไลฟ์แล้วดูเอาแล้วกันอ่ะ ผมเล่นเสียงเสียงมันแบบเหมือนคนง่วงๆอะแล้วก็มาพูดอ่ะ เสียงเมาชิบหาย
มันกูแล้วก็ต่อไปตรงนี้คาตาปี้
เฮ้ยส่ง ส่งไหมครับมาให้ผมด้วยผมเล่น
อัปเกรด อัปเกรด ว้าว อัปเกรดง่ายขนาดนี้เลย อ๋อ อัปเกรดตามเลเวล อ๋อ อ๋อ
ยิงเวลเราตันแค่ไหนก็แค่นั้นแหละพี่
เอ้ย มันอัพเป็นดอน X ดอน Y ได้ด้วยนี่หว่า
นี่เป็นรอบ
ไม่เฟี้ยวยังวะ
ตอนมันยังไม่มีเมกามันยังมันยังไม่บอกอัพเลย พอมีเมกามัน
อ๋อเอ้ยเฟี้ยวดีว่ะ เอ้ยเฟี้ยวดีเฟี้ยวดี
แต่ผมไม่รู้นะว่าไอตัวอัพ อัพให้มันเป็น Y อ่ะมันหาจากไหน
แล้วหาจากไหนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมต้องผมว่าผมต้องกดไปที่ดูไง ว่ามันหาจากไหน
ก็แบบส่องอะไรพวกนี้ป่ะ
แม่ไปดูที่ของไง ไปดูที่ว่ามันต้องใช้หาอะไรอ๋อไอ้ให้ตายเหอะ
อ่า
วี
เป็นไร
อะไรวะเนี่ย แม่งเขียนภาษาไม่ใช่ภาษาไทยเลยกูจะอ่านออกไหมเนี่ย
เอ้า มันมีแบบไม่ใช่ภาษาไทยด้วยเหรอ
พี่ลองพี่ก็ลองกดดิไม่ภาษาจีนมั้ง
อ๋อ
เออภาษาจีน
โอ้โหที่ผ่านมีแต่มีแต่คนมีเทพพี่ไปสู้กับใครได้ปะเนี่ย โอ้โห
แต่บางคนบางคนก็ไม่ได้เล่นตัวเทพนะ เล่นเก่งตอน
นี่พี่จะไปสู้กับใครได้ปะเนี่ย
จริงๆเมื่อก่อนมิวเป็นตัวที่โกงมากเลยนะ
ทำไมต้องใช้คำว่าเมื่อก่อนด้วย
ก็ตอนนี้เขาปรับใหม่อะตอนแรกอะไรนะมิวมันมันตีด่านแรกอะมันตีชนะทุกตัวหมดเลย แต่อันนี้เขาปรับใหม่ไอตัวมิวตัวมิวแพ้ธาตุในด่านแรกแล้ว คือด่านแรกๆก็ก็แพ้ธาตุอะก็ไม่ใช่ว่าจะชนะทุกทั้งหมดเลยเพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนแม่งชนะชนะทุกตัวเลย
อ๋อ
คือยกเว้นตัวที่มันแพ้ทางอ่ะแค่นั้นแหละมันตัวไหนไม่แพ้ทางมันก็ชนะหมดอ่ะ
โอ้เกลียนใช่แล้ว
เขาปรับใหม่ ให้ไอตัวด่านของธาตุน้ำอ่ะตอนแรกผมจำได้เลยว่าตัวด่านธาตุน้ำอ่ะผมเอามิวตบแป๊บเดียวผมเคลียร์แทบจะเคลียร์ด่านได้ แล้วผมอัพเป็นลิซาดอนอีกผมก็เคลียร์ได้เลยอะแต่พอมันปรับใหม่มันก็อันนี้เลย มันก็เลยเป็นอย่างนี้
โอ้โหแบบ อะไรเนี่ย
โอเคพ่อผมวาง
ทำไมตอนโหลดแผ่นทำไมตอนโหลดแผนที่มันอันนี้จังวะช้าจังวะ โอ้ตอนโหลดแผนที่โคตรช้าเลยอะ
โอเคพี่ผมวางสายก่อนนะ
โอเคครับผม โอ้โอ้ว้าว ไปเรื่อยๆอะไรฟาโมเอ๊ะ ไม่ทันแล้วครับกดเริ่มไปแล้ว กดเริ่มไปแล้วไม่ทันแล้วครับ ไปไปทางนี้เลยอ่ะ โอ้โห ที่โตครั้งนี้กูสะบักสะบอมมากอ่ะ โอ้ยโตครั้งนี้กูสะบักสะบอมมาอีกที สะบักสะบอมมากครับที่โตครั้งนี้กู ไป แก๊งล็อกเก็ตเกิดยั่วยุ แก๊งล็อกเก็ตยั่วยุอ๋อ ยังไงปึ๊บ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  ซาโตชิ โคจิโร่ ยังไงต่อโอ้โหมันมีตัวนี้ด้วยโอ้ กูจะบอกว่าตัวโคตรถึก ไม่ถึกซะละ เรียบร้อยซาโตชิโดนกูตบไปแล้ว เอ้ยไม่ใส่ซาโตชิมุซาชิแล้วโคจิโร่ <laughs> จำชื่อตัวละครยังผิดเลยกู ปึ๊บ ได้ค่าเพชร เพื่อนนี่ไงเพื่อนมาละ ตึ๊ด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 พักไข่ ระดับสูงมันใช้โอ้โหสองพันสี่ร้อย โอ้โห ไปหามาจากไหนเราเพชรตั้งหนานะ โอ้โหสองพันสี่ร้อยเราจะไปหาจากไหน ทำไมไม่มันแจกน้อยอ่ะ มันแจกน้อยเกิน จริง ไม่ใช่อะไรอ่ะ ใช้กับกลุ่มปึ๊บสับถุงนี่คืออะไร ใช้กับกลุ่มปึ๊บคืออะไรเห็น นี่คืออะไรอะไรอะไร แล้วทำอะไรได้ คือทำอะไรได้ คือคือทำอะไรอัพ อัพ อัพอ่ะ อัพ อัพอัพอ่ะอัพอ่ะโอเคไม่พอไม่เอาครับหมูไม่ใช้ ตัวอะไรตัวอะไรมันดี กูจะหาตัวนี้จากไหนครับ โอ้มีอะไรคูมีเอนเต้มี มีอะไรคูมีเอนเต้มีลาปาสมีตัวนี้ตัวอะไร มันคือตัวยัง ตัวยัง ป่ะ อ้าวเน็ตหลุดเหรอ โอ้ไม่นะเน็ตหลุดเหรอ โอเคไม่หลุดละไม่หลุดละโอ้ตกใจนึกว่าเน็ตหลุด อู้มีสนอแลกด้วย หรือชื่อภาษาไทยก็คือคาบิกอน แล้วก็ต่อปึ๊บตอนนี้ แบบรับรับโอ้โหแล้วจะหาได้ไงสองพันสี่ร้อยเพชรวะ บ้าบ้าไปแล้ว เบอร์เบอร์ที่สวด สองพันสี่ร้อยเพชรเราจะหาจากไหนนี่ โอ้โหสองพันสี่ร้อยเพชรกูจะหาจากไหนอ่ะ จะหาจากไหนอ่ะ เรียบร้อยตายหาแล้วบอส ง่ายๆสั้นๆไม่จะความ โอ้ไทยแลนด์ โอ้ยเลยสัตว์อีตกของแง่กูตายอ้าไม่นะ โอ้โหฮิโตะของแง่ตายได้ไงอะครับ ได้ไงอะ โอ้โห ฮิโตะของแง่ตาย ทำไมทำไมเขาทำกับน้องฮิโตะได้ โอ้ เดี๋ยว ขอปิดไลฟ์ไว้เท่านี้ดีกว่าวะ เราก็เองก็เริ่มง่วงแล้วเดี๋ยวขอปิดไลฟ์แล้วนอนดีกว่าวะ นะขอปิดไลฟ์แค่นี้ไว้แค่นี้พอนะเดี๋ยว ขอไปนอนละไม่ไหวละ โอ้ยสิบเลย ไม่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 เราจะพุ่งไปโอ้กูจะสู้กับใครได้ ฮะ จะสู้กับใครได้เนี่ย ปิดไลฟ์ดีกว่า